สวัสดีเพื่อนๆ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ประมาณ 8:30 นะคะ วันนี้จะออกไปข้างนอก คงจะไม่ได้ดูดวงที่บ้าน จะต้องไปดูข้างนอกนะคะ เช้าขึ้นมาก็ทำให้ใบหน้าสดใสสดชื่น ก็ล้างหน้าล้างตาด้วยครีมนิดนึงนะคะ เนี่ยหน้าเพรียวๆเลย ไม่ได้เติมไม่ได้แต่ง ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละนะเช้าขึ้นมาเราทำอะไรบ้าง ดื่มกาแฟหาอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำละ เพราะว่า นวดหน้าด้วยครีมของอะโทมี่นิดหน่อยนะคะ ทำให้ใบหน้าเราสดชื่นบ้าง ตื่นเช้ามาหน้ามันยับยู่ยี่นะ เราก็รีดมันเสียบ้าง จับใบหน้าขึ้นมาก็รีดด้วยครีมบ้างมันจะได้แลดูสดใสนะคะ นี่ก็โอ้โหดวงอาทิตย์สาดส่องมาในห้องน้ำนะคะ ดูสิ เนี่ยค่ะ เจิดจ้าเจิดจรัสเลย ในห้องน้ำ เสื้อผ้ามีเยอะเกินไปนะแขวนต้องแขวนในห้องน้ำค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย เยอะจริงๆนะคะ3ตู้4ตู้ เนี่ยค่ะ ต้องแขวนไว้ในห้องน้ำนะคะ เนี่ย ห้องน้ำ อ่างน้ำ เนี่ยเดี๋ยวก็อาบน้ำแล้ว เดี๋ยวแช่น้ำอุ่นสัก20นาที แช่ให้มันสดชื่นหน่อย แช่น้ำอุ่นกึ่งร้อนนะคะกึ่งร้อน เพราะว่าเราจะต้องแช่มันสักหน่อย เราเป็นโรคหัวใจ ต้องได้รับน้ำกึ่งร้อนนะคะ อุ่นกึ่งร้อน เนี่ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ห้องน้ำเล็กๆน้อยๆ ห้องน้ำของเราเป็นอย่างนี้ทุกห้อง ก็อยู่แบบเรียบๆค่ะ คนเราไม่หวือหวาอะไรนะคะ มีชีวิตก็ดำเนินไปตามครรลองของมันในแต่ละวันนะ เรามีอะไรทำเราก็ทำไปนะ เรามีอะไรทำเราก็ทำไปเหอะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องทำ นอนพักแค่นั้นเองนะ ชีวิตของพี่อ้อยก็เป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ หน้าตา นี่73ปีแล้ว ทั้งทรุด ทั้งโทรม ทั้งเหี่ยว ทั้งย่น ทั้งย้อย เอา ว่ากันเข้าไป ทั้งย้อย ทั้งย้อย ทั้งยาน <laughs> หย่อนคล้อยห้อยยาน มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะนะคะ ถ้าเรายอมรับกับมันได้ เราก็โอเคค่ะ ถ้าเรารับกันไม่ได้นะว่า โอ้ย ความเหี่ยว ความแก่มันมา เรารับมันไม่ได้ เราหนีมันไม่พ้นนะคะ แต่จะให้พี่ไปนั่งทำศัลยกรรมตอนนี้ไม่มีเงินหรอกค่ะ ถึงมีเงินอายุ 73 เนี่ย ไปเสี่ยงตายนะคะ ความดัน หลอดเลือดตีบนะแล้วก็เกล็ดเลือดต่ำใครมันจะมาทำให้นะแล้วเราก็ไม่เอาไม่ทนเจ็บค่ะ พี่อ้อยแก่แล้วค่ะไม่ทนเจ็บเจ็บไม่ไหวค่ะโอ้ยแค่นี้ก็จะตายแล้วนะ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราแก่แล้วนะ ยอมรับกับมันแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะออกมาข้างนอก มืดหน่อยนะไม่ได้เปิดไฟนะ เนี่ยหน้าเพลียวๆเลย <laughs> เดี๋ยวเปิดม่านซะหน่อยนึง เนี่ยค่ะ อันนี้หน้าต่างทางทิศเหนือนะคะ นี่ลมพัดเย็นสบายนะคะ เนี่ยค่ะข้างนอกก็เป็น สวนมะละกอนะคะซึ่งมัน รอวันตายในทุกๆวันเลยตายทีละ2ต้น3ต้นเพราะว่ามันไม่รอด ข้างล่างอะนะมันเป็นไอเนี่ยค่ะ มันเป็นพื้นที่ชื้นนะคะดินชุ่มชื้นเกินไปรากมะละกอทนไม่ไหวนะคะ มันก็ตายไปทีละนิดทีละหน่อย เนี่ยค่ะนู่นราชภัฏ มองเห็นนะ เนี่ยค่ะก็ริมหน้าต่างแหมคุณแมวค่ะเธอรู้สึกจะสดชื่นดีจังเลยนะคะคุณแมวขา นะน้องแมวเหมียวเขาก็มีความสุขนะคะแหมเขามองหน้าต่างดูสิเอ๊ะเห็นใครเห็นแฟนแวบๆใช่ไหม ฮะในป่ามีไหมตัวผู้ เอ๊ะมันมีหรือเปล่านะเนี่ยอะ เออเอาว่ากันไป นะ เนี่ยค่ะ เอาละเอาแค่นี้เลยนะคะ ชีวิตของเราน่ะถ้าเรายอมรับกับสภาพของมันในทุกจังหวะของชีวิตอะเราจะมีความสุขค่ะนะ มีความสุขจริงๆ ถ้าเรารับไม่ได้ไอ้นั่นก็แย่ไอ้นี่ก็แย่ถ้าเราจะทนรับกับมันในช่วงชีวิตเนี่ยเราจะมีความสุขบางครั้งเราตกต่ำมากเลยนะยากจนเงินทองหาไม่ได้ บางครั้งเราก็มีคนมาช่วยเหลือมีคนสนับสนุนก็ทำให้เรารู้สึกได้หายใจเป็นเฮือกๆไปนะคะคนเรามันจะมาแย่ตลอดก็ไม่ได้หรอกและบางครั้งคิดว่าจะรวยรวยตลอดก็ไม่ได้นะคะจริงๆค่ะบางคนโอ้โหรวยเลิศเลอกระเป๋านี้ก็มีเงินกระเป๋านั้นก็มีเงินจกตรงไหนก็มีเงินจกกระเป๋าจกตรงไหนก็มีเงินค่ะล้วงอ่ะนะพูดกันยังไงว่าล้วงตรงไหนก็มีเงินแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ค่ะมันมีเรื่องที่ต้องจ่ายมีเรื่องต้อง ทำธุระทำนู่นทำนี่โอ้โหเนี่ยค่ะเคยมาแล้วค่ะทั้งจนทั้งรวยทั้งจนทั้งรวยทั้งจนรวยตอนนี้จนค่ะ ตอนนี้นะ <laughs> แต่เราก็ยอมรับกับมันจนเราก็อยู่ตามวิถีทางของชีวิตของเรานะคะก็เราจนอยู่อะไม่มีใครมาช่วยมาเหลียวมาแลหรอกนะใช้ชีวิตแบบ เรื่อยๆค่ะ เราก็รอวันวันนั้นแหละวันที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปนะคะไม่รู้วันไหน แต่เราจะพยายามทำตัวให้เข้มแข็งและก็แข็งแรงนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยเราไปหาหมอเจ็บหัวใจใครที่เจ็บหัวใจคิดแก้ปัญหาไม่ได้ก็มาหาหมอดูอย่างพี่อ้อยกันแล้วกันพี่อ้อยอยู่ได้นะคะเพราะว่าพี่อ้อยยอมรับกับทุกสภาพทุกสิ่งอย่างแล้วพี่อ้อยก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะไม่ต้องคิดอะไรค่ะนะ ก็มันไม่มีเวลาจะคิดแล้วอะค่ะนะ หนทางข้างหน้ามันเหลือนิดเดียวนะมันไม่อาจกลับคืนมาได้นี่ก็จะแก่ไปอีก1ปีแล้วเนี่ยสิ้นปีแล้วน่ะ73เนี่ยค่ะปีหน้าก็74ปี แล้วจะเหลืออะไรล่ะฮะ เราดำเนินชีวิตมาตลอดทุกๆจังหวะชีวิตเรานะมันมีทั้งล้มลุกคลุกคลานมีทั้งดีนะสูงสุดมีทั้งตกต่ำสุด ชีวิตของพี่อ้อยนะบอกได้เลยเหมือนปลาปิ้ง เหมือนปลานะกำลังปิ้งไฟอยู่นะพอเราเผลอแป๊บมันไหม้ เอามาอีกข้างหนึ่งอ้าวมันดิบ มันสุกไม่เท่ากันนะคะเนี่ยค่ะเหมือนปลากำลังปิ้งอะค่ะนะคะเนี่ยค่ะสุกๆดิบๆนะคะไม่ไหม้มั่งดิบๆมั่งเนี่ยค่ะนี่คือชีวิตของพี่อ้อยนะมันก็ยอมรับมาทุกๆสภาพทุกๆสถานะ นี่แหละค่ะทำให้เรามีความสุขอยู่อย่างนี้ค่ะเราไม่ต้องไปท้อแท้กับมัน วันนี้เราแย่เลยเรานั่งไม่คิดไม่ตกว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้มีเงินอยู่50 บาทคิดยังไงว่ามันจะมีนั่งนั่งอยู่เรามีอาชีพของเราวันนี้มันไม่ดีวันหน้าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้ และแล้วมันก็มีจริงๆนะ เราอดทนนิดนึงนะวันนี้เรามีไข่อยู่ 5-6 ฟองเรามีข้าวอยู่ในถังเรามีเครื่องปรุงอาหารอยู่ ในครัวเยอะแยะเลยเราจะทำอะไรก็ได้นะผักเราก็ซื้อสัก10 บาท20 บาทแล้วเอามาผัดก็ได้นะหมูเราก็ซื้อทิ้งไว้บ้างสักครึ่งกิโลสัก 3-4 ขีดนะเผื่อที่จะผัดนู่นทำนี่ มันก็ได้อะค่ะมันก็ผ่านไป1วัน1วัน1วันเราคิดดูซิเรากินข้าวกี่มื้อ2 มื้อใช่ไหม2 มื้อมื้อหนึ่ง 3-4 ช้อน แล้วเราจะไม่อยู่ได้ยังไงล่ะเราอยู่ได้นะเพราะเราไม่ได้กินเยอะ เราไม่ได้หิว กินเพื่อประทังเพื่ออยู่โรคภัยไข้เจ็บในตัวพี่มันเยอะมาก ความดันเบาหวานไขมันทุกอย่างเลยนะคะมันมาพี่ก็ทำสมุนไพรไว้กินบ้างนะ มันก็อยู่ได้อะค่ะนะมันจะไปวันไหนเนี่ยพี่อ้อยเตรียมตัวเตรียมใจ แต่ขอให้ตายอย่างมีท่านะคะตายอย่างแบบให้ท่ามันสบายๆหน่อย พี่ขอแค่นี้ค่ะตายอย่าทรมานนะ อย่าไปทรมานลูกหลาน เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่โรงพยาบาลแล้วก็โอ้โหต้องอยู่นานอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะพี่อ้อยภาวนานะกราบขอพรพระทุกวันนะ อย่าได้เป็นอย่างนั้นนะ ขอให้ตายอย่างมีท่าเหอะให้นอนหลับตาย ค่ะถ้าหากว่าตื่นขึ้นมานะบ้านหมุนเวียนหัวนะพี่อ้อยกลับเข้าไปในห้องเลย ไปนอนเลยค่ะกลับเข้าไปบนเตียงเลยนอนห่มผ้าให้หลับไปเลย ถ้ามันจะหลับขอให้หลับอย่างสงบ ขอให้มีสตินะพุทโธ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 นึกถึงพระพุทธเจ้าหนทางเขารอเราอยู่หนทางมีให้เดินนะเราสั่งสมความดีหนทางมันต้องมีทางดีให้เดินเนี่ยค่ะแค่นี้เองค่ะคนเราทำง่ายๆคิดง่ายๆแล้วก็สบายใจเอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆเช้านี้ก็ไม่มีอะไรนะคะเนี่ย น่า เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลา ยอมรับกับมันเถอะ นะแค่นี้ค่ะพี่อ้อยก็ขอส่งความสุขให้ทุกๆคนนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดหนี้สินตลอดกาลชนะมารทั่วสารทิศบ่ายหน้าไปทางทิศไหนทางใดขอให้เพื่อนฝูงจงได้รับแต่ความสุขมีผู้คนค้ำจุนอุปถัมภ์นะขอให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นสิ่งเลวร้ายในปีนี้ขอให้ปัดเป่าออกไปให้หมดรับแต่สิ่งดีๆรับแต่โชคลาภ ในปีหน้านะคะอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ